วันนี้แบ่งปันเรื่องสู่โทราพระราชบัญญัติของพระเจ้านะครับ โทราแปลว่าคำสั่งสอน ซึ่งชาวอิสราเอลเรียกหนังสือห้าเล่มแรกของโมเสสนะครับ ประกอบด้วยหนังสือปฐมกาล อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถี เฉลยธรรมบัญญัติ ซึ่ง โทราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทานัก ทานักก็คือพระคัมภีร์สามสิบเก้าเล่ม เป็นภาคพันธสัญญาเดิมนะครับ ทานัก ที เอ็น เค นะครับ ทานักเนี่ย T เนี่ยหมายถึงโทรานะครับ คำสั่งสอนหรือกฎหมาย N คือเนวิม หมายถึง ผู้เผยชนะนะครับ แล้วก็ K เนี่ยหมายถึง เคทูวิม หมายถึง งานเขียนวรรณกรรมต่างๆ สุภาษิตอะไรพวกนี้ฮะ ประวัติศาสตร์ การเขียน เคทูวิม เนี่ยมีสิทธิอำนาจที่รองลงมาจากเนวิมนะครับ เพราะว่าเนวิมเป็นคำเผยของพระเจ้า เหมือนพระราชโองการ แต่ เคทูวิม เนี่ยเป็นการอธิบายในเหตุการณ์ต่างๆ ในพันธสัญญาใหม่เนี่ยถือว่าเป็นหนังสือที่อธิบายพันธสัญญาเดิม ถ้าไม่มีพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาเดิม ก็ไม่มีทางจะเข้าใจได้นะครับ ถ้าไม่มีพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาใหม่ก็ไม่มีทางจะเข้าใจได้ หรือจะเกิดขึ้นอะไรเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้ ดังนั้นพระคัมภีร์จึงเป็นหนึ่งเดียวกัน แยกจากกันไม่ได้ โทราหมายถึงพระคัมภีร์ทั้งเล่มด้วยนะครับ เพราะทั้งเล่มคือคำสอนของพระเจ้านะครับ มีผู้เชื่อหลายคนอ่านหนังสือเหล่านี้ แล้วก็หมายถึงพระคัมภีร์เดิม อ่านทานัก โทรา คนก็คิดว่าเป็นแค่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านไปแล้ว หลายคนบอกจบสิ้นไปแล้ว แต่ผู้ที่เข้าใจจะเข้าใจว่านี่คือฤทธิเดชและยังคงอยู่ ยังคงอ่านเพื่อจะรับเอาพันธสัญญาทุกอย่างที่กล่าวไว้ในพันธสัญญาเดิมนะครับ เพราะเชื่อว่าพระวจนะและพระบัญญัติของพระเจ้านั้นไม่เคยลบเลือน เป็นพันธสัญญานิรันดร์นะครับ ในอิสยาห์บทที่ ยี่สิบสี่ข้อห้า บอกว่าโลกนี้มีราคี เพราะผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกนั้น เขาทั้งหลายนั้นได้ละเมิดบทบัญญัติได้ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์หักพันธสัญญานิรันดร์เหล่านั้นนะครับ โลกกลายเป็นโลกที่มีราคี ฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้และประพฤติตามพระราชบัญญัติที่เรียกว่าพระบัญญัติเดิม ตามที่หลายคน กล่าวไว้นะครับ บอกว่ายุคบัญญัติเดิมหมดไปแล้ว เป็นคำสอนของหลายๆคนที่พูดแบบนั้น แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ บัญญัติเป็นกฎของโลกใบนี้นะครับ เป็นกฎของโลกใบนี้ที่จะกำหนดพระพรคำแช่งสาป เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าและเป็นพันธสัญญาของพระเจ้า ฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่คนเชื่อพระเจ้าจะไม่ศึกษา นอกจากเหตุผลที่เข้าใจผิดว่าไม่ต้องรักษาบัญญัติพระเจ้าแล้ว หรือบัญญัติพระเจ้าไม่มีผลอะไรกับความเชื่อ เมื่อคุณเชื่อในพระคุณของพระเยซูแล้วนะครับ พระบัญญัติก็ไม่เกี่ยวอะไร อันเนี้ยเข้าใจผิด เพราะพระเยซูกำชับว่าให้สอนธรรมบัญญัติ หลายๆคนอาจจะไม่เคยอ่านตอนนี้นะครับอยู่ในมัทธิวห้าข้อสิบเก้า เหตุฉะนั้นผู้ใดทำให้บัญญัติข้อเล็กน้อย ข้อหนึ่งเนี่ยเบาขึ้นแล้วก็สอนคนอื่นให้เป็นอย่างนั้นด้วยผู้นั้นจะได้ถือว่าเป็นผู้เล็กน้อยสุดในแผ่นดินสวรรค์ แต่ใครที่ประพฤติและสั่งสอนตามธรรมบัญญัติผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์นะครับแล้วผมก็ตรัสว่าขีดหนึ่งของบัญญัตินั้นจะไม่สูญสิ้นไปถ้าไม่สำเร็จในมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดใช่ไหมครับอย่าคิดว่าเรามาล้มล้างบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะเราไม่ได้มาล้มล้างแต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการนะครับแล้วก็ตราบใดที่ฟ้าและดิน ยังอยู่เนี่ย อักษรแม้นขีดขีดหนึ่งก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติจนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่าอีกนัยหนึ่งคือบัญญัติสำเร็จก็สูญสิ้นได้ลบเลือนได้ทั้งหมดประโยชน์เมื่อมันสำเร็จแล้วจึงเป็นคำถามว่าบัญญัติสำเร็จหรือยัง โมเสสเขียนสำเร็จแล้วพระเยซูบอกสำเร็จแล้วที่กางเขนบัญญัติทั้งสิ้นที่เล็งถึงพระองค์นั้นสำเร็จแล้วแต่นั่นยังไม่เรียกว่าบัญญัติสำเร็จตามที่พระเยซูตรัสนะครับเพราะคนยังไหว้รูปเคารพ บัญญัติยังไม่สำเร็จคนยังล่วงประเวณียังต้องใช้บัญญัติอยู่บัญญัติยังไม่สำเร็จ คนยังโลภยังฆ่าคนบัญญัติยังไม่สำเร็จในผู้คนครับฉะนั้นบัญญัติยังคงอยู่พันธสัญญาทุกอย่างในบัญญัตินั้นก็ไม่ลบเลือนไปคำแช่งสาปและพระพรในบัญญัตินั้นก็ไม่ได้ลบเลือนไป เพราะพระราชบัญญัติเป็นพันธสัญญานิรันดร์ตามที่พระวจนะพระเจ้าได้ตรัสไว้นะครับทั้งพระพรและคำแช่งสาปแห่งพระราชบัญญัตินั้นยังอยู่คนที่ประพฤติตามพระเจ้าจะโปรดอวยพรให้ไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกยุ้งฉางเต็มอดุมอุดมสมบูรณ์ศัตรูหนีหายเป็นหัวไม่เป็นหางสุขภาพดีลูกหลานทรงอานุภาพในแผ่นดินตามพระสัญญาที่ไว้ในบัญญัติ ตามพระสัญญาที่ให้ไว้ในบัญญัติ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดนะครับ นอกจากนั้นลูกหลานทรงอานุภาพในแผ่นดินแล้วพระเจ้าจะอวยพรถึงพันชั่วอายุคนด้วยซ้ำไปนะครับ ในอพยพ ยี่สิบหก ยี่สิบข้อหกนะครับบอกว่า เราจะสำแดงความรักมั่นคงต่อที่ ต่อผู้ที่รักเราและปฏิบัติตามพระบัญญัติเราถึงพันชั่วอายุคนนะครับนี่คือคำสัญญาของพระเจ้า บางคนบอกลบเลือนไปแล้วไม่ลบเลือนนะครับ คำพูดของคุณเนี่ยเราจะลบเลือนนะฮะเพราะว่า พระคัมภีร์เขียนเอาไว้ไม่มีทางลบเลือนนะครับการกระทำตามบัญญัติเป็นหนทางที่พระเจ้าเปิดทาง พระพรให้กับมนุษย์ เพียงประพฤติตามสิ่งที่พระเจ้าสั่งสอนเช่นจงทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็จะเป็นพระพรแน่นอนส่วนที่บอกว่าอย่า ทำแล้วคือการละเมิดรับคำแช่งสาปแน่นอน พระบัญญัตินี้เป็นกฎของโลกนะครับเป็นกฎของนรกกฎของสวรรค์ด้วยนะครับไม่ได้คิดขึ้นมาด้วยสติปัญญาของมนุษย์ ในเวลาที่ทูตสวรรค์ก่อกบฏขึ้นก็ต้องรับโทษและถูกแช่งสาปเมื่อมารซาตานมาล่อลวงมนุษย์ก็ต้องถูกแช่งสาปมนุษย์ละเมิด ก็ต้องถูกคำแช่งสาปฉะนั้นพระสัญญาพระเจ้าไม่ลบเลือนและเป็นกฎของทั้งสามโลกทั้งสวรรค์ใต้พื้นแผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์นะครับ สวรรค์โลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกนะครับสามที่เปรียบบัญญัติเหมือนกฎจราจรนะครับ คุณฝ่าไฟแดงคุณก็โดนปรับ ใช่ไหมครับพระเยซูมาจ่ายค่าปรับให้คุณ เพื่อกฎหมายจะไม่ปรับคุณ ธรรมบัญญัติจะไม่แช่งสาปคุณ แต่ขณะที่ได้รับการอภัยแล้วคุณจะไม่ศึกษาหรือประพฤติตามธรรมบัญญัติอีกหรือครับ ฝ่าไฟแดงตลอด มันแสดงถึงการไม่กลับใจต่อผู้ที่จ่ายค่าปรับให้คุณ และถ้าคุณอยากจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรคือพรอะไรคือการถูกแช่งสาป อยากกลับใจเดินให้ถูกก็ต้องศึกษากฎหมายศึกษาบัญญัติไม่ใช่รอแต่พระคุณอย่างเดียวนะครับการอยู่ในพระคุณทำผิดบัญญัติไปเรื่อยๆล่วงประเวณีฆ่าคนปฏิบัติรูปเคารพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผิดบัญญัติคือการไม่กลับใจ ถูกแช่งสาปแน่นอนครับ คุณบอกคุณมีพระพรมีความเชื่อรอดด้วยพระคุณ พระคุณจะไปถึงเฉพาะคนที่กลับใจจริงๆฉะนั้นเอาพระคุณมาอ้างไม่ได้ถ้ายังไม่กลับใจ เดินในบัญญัติ ความเชื่อต้องสำแดงออกเป็นการกระทำถ้าคุณบอกคุณเชื่อแล้วคุณจะรอดผีมารซาตานก็เชื่อและเกรงกลัวจนตัวสั่นถูกไหมครับ ฉะนั้นเราต้องสำแดงความเชื่อด้วยการกลับใจและเดินในบัญญัติให้ถูกต้องพระเยซูมายกคำแช่งสาปแล้วแต่ยกให้คนที่เดินในบัญญัติ ยกให้คนที่เดินและกลับใจในบัญญัตินะครับไม่ได้มายกให้คนที่ยังผิดบัญญัติอยู่ นะครับ ไม่ใช่มายกให้คนที่ยังฆ่าคนอยู่ยังโลภอยู่ยังรูปประเวณียังไหว้รูปเคารพอยู่นะครับ และนั่น และในความคิด หลายคนคิดว่าพระราชบัญญัติพระเจ้าเนี่ยจบลงไปแล้วตัดสินว่าบัญญัตินั้นด้อยค่าไม่มีความหมายแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วพระเจ้าจะพิพากษาโลกด้วยความยุติธรรมได้อย่างไรทั้งอดีตเวลานี้และอนาคต พระเจ้านึกจะชี้ใครผิดใครถูกก็ได้อย่างนั้นหรือแต่พระเจ้ามีกฎเกณฑ์ครับ ที่บัญญัติพระองค์คนรู้น้อยได้เรียนก็มีปัญญาเข้าใจโลกเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อโมเสสยกบัญญัติขึ้นโมเสสจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอเชิญอัญเชิญสวรรค์และโลกให้เป็นพยานต่อหน้าท่านวันนี้ว่าข้าพเจ้าได้ตั้งชีวิตและความตายพระพรและคำแช่งสาปไว้ต่อหน้าท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงเลือกเอาข้างชีวิตเพื่อท่านจะ มีชีวิตอยู่ท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ ธรรมบัญญัติบอกแล้วว่า เมื่อมีธรรมบัญญัติขึ้นก็บอกเลยอะไรคือชีวิตอะไรคือความตายนะครับได้มาตั้งไว้ต่อหน้าท่านแล้ว ท่านที่ทำท่านได้ชีวิตไม่โดนคำแช่งสาป ไม่พินาศ พระเยซูก็ตรัสรับรองเช่นนั้นถ้าท่านทำตามบัญญัติท่านจะได้ชีวิตถูกไหมครับ ที่มีบาเลียนคนหนึ่งมา ถามว่า ทำยังไงครับจะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับพระเยซูก็บอกว่า รับพระบัญญัติว่ายังไงเขาก็ตอบว่าเขาก็ พระบัญญัติบอกให้รักพระเจ้าแล้วก็ให้ รักเพื่อนบ้านถูกไหมครับพระองค์บอกว่าจงไปทำอย่างนั้นเพราะทำอย่างนั้นแล้วจะได้อะไรครับได้ชีวิต ได้ชีวิตชีวิตที่ดีขึ้นตามพระสัญญาพระเจ้าไม่ป่วยไม่เจ็บไม่จนลูกหลานทรงอานุภาพในแผ่นดินคนไม่รู้จักพระเจ้าทำตามบัญญัติพระเจ้าก็ได้พระพรเช่นกันไม่คดโกงนะครับ รักบิดามารดาไปดีมาดีตามบนแผ่นดินโลกกตัญญู กินอาหารตามบัญญัติก็สุขภาพดี และถ้าไปไหว้รูปเคารพไปร่วมประเวณีก็มีคำแช่งสาปเกิดขึ้นเช่นกันนะครับ เจ็บป่วยจนนี่คือกฎของโลก ฉะนั้นใครบอกพระราชบัญญัติพระเจ้าไม่มีผลอะไรกับชีวิตมนุษย์อีกแล้วเป็นแค่ของคนยิวผมคิดว่าเป็นตรรกะที่ป่วยมากนะครับถ้าธรรมบัญญัติเป็นแค่ของคนยิวพระเจ้าจะพิพากษาโลกทั้งโลกได้ยังไง บัญญัติของพระเจ้าพิพากษาทุกคนบนโลกนะครับ จะอ้างว่าผมไม่รู้จักบัญญัติพระเจ้าผมเลยปฏิบัติรูปเคารพเลยร่วมประเวณีเลยกินหมูพระเจ้ามาแช่งสาปผมได้ยังไงนะครับ โรมบทที่สองก็บอกว่าเพราะท่านที่ไม่มีพระราชบัญญัติและทำบาปจะต้องพินาศโดยไม่อ้างธรรมบัญญัติและคนทั้งหลายที่มีบัญญัติและทำบาปก็ถูกพิพากษาตามบัญญัติอีกนะครับคุณเป็นคนประเภทไหนมีบัญญัติหรือไม่มีบัญญัติหรือมีบัญญัติแต่ไม่เคยเรียนรู้บัญญัติเพราะถูกสอนว่าไม่ต้องเรียนหรือคิดเอาเองว่าไม่ต้องเรียนนะครับลูกาบทที่สิบเอ็ดก็บอกว่าวิบัติแก่เจ้าพวกบาเลียนด้วยว่าเจ้าเอาลูกกุญแจแห่งความรู้ไปเสียคือตัวเองไม่เข้าไปและ คนที่เข้าไปเจ้าก็ขัดขวางไว้อีกนะแปลไทยจริงๆคือ เองเป็นพวก ชิบหายนะครับทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องของพระเจ้าเลยพระเยซูเดือดนะครับที่บาเลียนขัดขวางไม่ให้คนเข้าไปศึกษาบัญญัติของพระเจ้า ฉะนั้น ผู้ใดทำให้ข้อเล็กน้อยที่สุดในธรรมบัญญัตินี้เบาขึ้นทั้งสอนคนอื่นให้เป็นอย่างนั้นด้วย ทั้งสอนให้คนอื่นให้เป็นอย่างนั้นด้วยผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ ใครประพฤติตามธรรมบัญญัติก็เป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ผมขอเป็นผู้ใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์นะครับ เรียกร้องท่านให้กลับสู่โทราของพระเจ้าบัญญัติของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าถ้าท่านเดินบนโทราถูกแล้วท่านที่ยังไม่เข้าใจก็เข้ามาเรียนรู้ครับแล้วเดินไปด้วยกันรับพระพรด้วยกันนะครับ
כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יאבד כל המאמין בו.